ถ้าเธอไม่รักแค่พูดตรงๆไม่มีเหตุผลที่เธอจะยื้อกันไปจะได้รู้ว่าผลสุดท้ายฉันตาย
สวัสดีครับมาอยู่กับช่อง TheRaChannel อีกแล้วนะครับผม วันนี้ผมจะมาสปอยซีรีส์เรื่องเสียดาย The Series ใน อี พี ที่ ยี่สิบเอ็ด และ ยี่สิบสอง ในตอนก่อนอวสานเนื้อหาในคลิปนี้เป็นเพียงแค่การสปอยเท่านั้นนะครับ ถ้าใครไม่ชอบคลิปสปอยสามารถกดข้ามคลิปนี้ไปได้ แต่ถ้าใครอยากฟังเดี๋ยวเราไปฟังกันสำหรับคนที่อยากรับชมเสียดาย The Series ย้อนหลัง สามารถรับชมผ่านทางแอปพลิเคชัน iQIYI เรื่องราวใน อี พี ที่ ยี่สิบเอ็ด เปิดเรื่องมาในตอนที่ปู เงาะ เดือน และแปม พยายามอย่างหนักที่จะเลิกเสพยา แต่ปูกับแปมกลับทนต่ออาการเสี้ยนยาไม่ไหว จึงแอบเสพยาที่ห้อง เงาะกับเดือนโกรธมากที่เพื่อนผิดสัญญา แต่เมื่อปูบอกว่ายังมียาเหลืออยู่ ทั้งสองคนก็อดไม่ได้ที่จะเข้าร่วมเสพไปด้วยกับปูและแปม เรื่องราวตัดมาที่ผู้กองสุทธิชัยกับดาบเพี้ยน เขาทั้งคู่ทำทีเป็นให้ความช่วยเหลือแก่พวกคนขายยา แต่จริงๆแล้วกำลังวางแผนอะไรบางอย่างเพื่อล่อซื้อและจับคนขายยาล็อตใหญ่ ส่วนหลุยก็จำเป็นต้องวางมือชั่วคราว จึงพยายามหาทางปล่อยยาที่มีอยู่ หลุยประกาศล้างแค้นไอยา สมุนคนทรยศที่ล่อให้เขาออกไปติดกับตำรวจ ทำให้ยาคิดหนักว่าจะหนีหรือสู้กับหลุยดี ต่อมาปูกับแปมไปเที่ยวเทค เผอิญเจอบิ๊กคู่ปรับเก่าของแปม บิ๊กเอายามาล่อชวนปูให้ออกไปเที่ยวต่อด้วยกัน แต่ตำรวจเข้ามาตรวจค้นพอดี บิ๊กจึงถูกรวบจับตัวไป แต่หมวดสุวิทย์ใช้ระบบเส้นสายช่วยเอาตัวบิ๊กออกไปได้ ส่วนโจเกิดอาการเสี้ยนยาอย่างหนัก จึงมาขอยาจากเพื่อนๆที่ห้อง ด้วยความสงสาร แปมจึงเอาเงินส่วนแบ่งกำไรค่าเสื้อผ้าของตน ออกไปหาซื้อยาให้โจ้ พ่อค้ายอมขายยาให้กับแปม แต่ให้แปมลองเสพยาแบบวิธีที่แปมไม่เคยทำมาก่อน แปมกลัวแต่ก็อยากลอง วิธีเสพยาแบบใหม่นั้น คือการเสพยาแบบใช้เข็มนั่นเอง โดยการฉีดเข้าเส้นโดยตรง เมื่อโจรู้ โจไม่เห็นด้วยที่แปมลองเสพยาด้วยวิธีการใช้เข็ม จึงพูดตักเตือนว่าอันตรายและจะทำให้ถอนตัวไม่ขึ้น แต่แปมไม่สนใจและคิดว่าตนดูแลตัวเองได้ ทางตลาดขอคืนพื้นที่ที่ขายของ ทำให้เงาะ เดือน ปู และแปมต้องเลิกอาชีพขายเสื้อผ้าไปในที่สุด เรื่องราวตัดมาที่หลุย หลุยมารับปูไปเที่ยว และหลุยก็ขอแวะไปหาเฮียชัย และเดินหายไปที่กระท่อมตกปลา ปูเธอจึงแอบเดินตามไปเพื่อดูว่าหลุยซ่อนยาเสพติดไว้ที่ไหน ต่อมาพวกไอ้ยาตัดสินใจที่จะไม่หนีหลุย พวกมันบุกมาแก้แค้นหลุยที่โรงหนัง แต่เมื่อเจอลุงบัตรคนในแก๊งของอายาจึงแทงลุงบัตรจนเสียชีวิต เมื่อหลุยได้รู้เข้า เขาจึงบุกเดี่ยวเข้าไปหมายจะแก้แค้น แต่กลับถูกพวกมันยิงตาย เมื่อปูได้รู้ข่าว เธอเศร้าและเสียใจมาก แปมจึงชวนปูให้ลองหัดใช้เข็มเสพเหมือนกับตน เพื่อจะคลายทุกข์ได้ ส่วนผู้กองสุทธิชัยและดาบเพียนวางแผนไล่กวาดล้าง จับกุมพวกที่ค้ายาเสพติด ทำให้ยาขาดตลาด รวมถึงโจ้ ซึ่งก็หายาเสพไม่ได้เช่นกัน ปูจึงพาเพื่อนๆไปค้นหายาที่ห้องของหลุย แต่ก็ได้มาเพียงแค่เล็กน้อย ทุกคนจึงรวบรวมเงินกัน เท่าที่มีทั้งหมดให้กับโจ้ไปหาซื้อยานอกเขต ซึ่งมีราคาที่แพงมาก แต่กลับโดนหลอกขายเป็นผงแป้งธรรมดา ทุกคนมีอาการเสี้ยนยาจนแทบทนไม่ไหว และไม่รู้ว่าจะหาเงินจากที่ไหน ปูจึงอาสากลับไปขอบังหมัดพ่อของตนที่เมืองกาญ แต่กลับพบว่าพ่อมีภรรยาใหม่ไปแล้ว ปูถึงกับอึ้ง แต่เธอก็ยังคงตัดสินใจเข้าไปขโมยของในห้องของพ่อ แต่กลับถูกบังหมัดจับได้ เรื่องราวทั้งหมดจะเป็นอย่างไร พวกเธอทั้งหมดจะสามารถเลิกยาได้เด็ดขาดหรือไม่ หรือจะยิ่งถลำลึกลงไปมากกว่าเดิม เนื้อหาในคลิปนี้เป็นเพียงแค่การสปอยเท่านั้นนะครับ ถ้าผิดพลาดประการใด ก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยละกัน อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์กันด้วย อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไป แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ไปแล้วครับ